สวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับรายการ
เที่ยวกับลุง โลโก้ขึ้น
รายการที่อะไร
เที่ยวกับลุงครับ โลโก้ขึ้นแล้ว
นั่นแหละ รายการนั่นแหละ
วันนี้จะไปไหนกัน
วันนี้ไปไหนกัน
ไปเขา
เราติดตามดูนะครับผมไป ตอนนี้นะครับผมเรากำลังอยู่ที่ตลาดนะแวะข้างทางก่อนนะจ๊ะอยู่ในปักธงชัยละโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของอะไรเพื่อขึ้นไปกินน้ำบนนะจ๊ะไป ใช่ครับ แล้ววันนี้เรามาแนะนำสมาชิกก่อนนะว่าร่วมตายกับเรา ผู้ร่วมตายนะครับก็จะมี นี่ครับ น่าจะเคยเห็นหน้าแล้วนะครับ
เชฟ
เชฟจากรายการอะไรครับ
ขัวขี้หมา
เคยออกรายการกับผมแล้วมึงทำดี มึงทำดีไง
รายการนั้นแหละ
แล้วด้านหลังนะครับ สองคน ก็ไอ้นี่นะครับไป เที่ยวกับลุงนะครับ EP แรกนะครับออกแล้ว แต่ไม่เห็นหน้าชัดๆ
บาย
ครับผมออกรายการหรือออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ออกตั้งแต่ EP แรกแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราเดินตลาดก่อนนะจ๊ะ
กูใจสลาย
ใจกูจะสลายฮะวันนี้ว่าไงตอนนี้
ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแผนครับเพราะว่าเรามาช้าเกินผาเจ็ดตะวันเนี่ย คนเยอะละ แล้วกูก็มาเร็วด้วย
โอ้ตาย
ตอนนี้เราต้องรีบแล้วนะเราต้องทำเวลา
ใจนี่เป็น The Flash ใจกูจะตกนะ
ด้านหลังว่าไงจะตายยัง
มืด
ใจผมสลายแล้วครับ ใจจะขาด
ตอนนี้มืดมากโทษที
ตอนนี้เราถึงที่ไหนครับ
ตอนนี้เราถึง
มืดไปหมดเลย
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะคลองปากั้งครับ
เราจะแกล้งพวกมัน4คนนะ ไอ้3คน
ลืมนะเว้ยเราจะแกล้งพวกมัน
เราจะแกล้งพวกมันแต่
แล้วไอ้ที่สมมติที่เราเล่นแล้วถ้าใครโดนเราจะโดนเลย
ไม่เอาอะไรเหลือไอ้พวกเครื่องปรุงมันเหลืออยู่แล้ว ปรุงแม่งเลย
มึงเจอน้ำปลา
มึงไม่ต้องยิ้มอย่างนั้นไอ้ห่ามึงยิ้มแบบมึงพร้อมบวก
เร็ว
เป็นไงครับ
มองไม่เห็นหรอ
มืดตอนนี้ถึงดึกมากติดคิวเยอะมาก ตอนนี้อากาศค่อนข้างอบอ้าวเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำก่อน ตอนนี้ครับเรากำลังตั้งแคมป์กันอยู่นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ มันจะอะไรขนาดนั้นวะ นี่ทำหน้าที่อะไรครับเสื้อขาวครับ
เชฟ
เชฟครับข้างหลังครับข้างหลังทำหน้าที่อะไรครับ
ก่อไฟ
ก่อไฟครับคนนี้นะครับคนนี้
รอมีด
โอ้โหเป็นหน้าที่สุดยอดมากเลยนะครับ
ให้ถ่ายวิดีโอไม่ถ่ายทำไมวะ
ถ่ายวอล์กเหรอ
Hello my friend รายการกูยัง รายการโอ้ เห็นที่กูไปเมนไหมเห็นที่กูไปเมนไหมเออกูเหมือน
เห็น กูรู้มึงแฟนคลับกู
แฟนข่าวกูเห็นเด้งกูเลยเข้าไปดู
ว่าได้แล้วล่ะ
มันเค็มอะไรมันมีอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ย
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
พอแล้วเชฟไอ้เหี้ย
บอกแล้วว่าขาดอย่างเดียวคือน้ำตาล
เชฟควร
มีใครกินติดหวัง
มึงมีข้าวคั่วปะ
ข้าวคนไม่ได้ซื้อมาเลย
ไอคอมมีข้าวคั่วมาดูดิ
ไม่มี ถ้าพวกมึงไม่ซื้อพวกกูไม่ซื้อหรอก
ว่าจะเอาข้าวโพดมาแล้วกูกลัวพวกมึงไม่กินไหม
ข้าวคั่วไหมข้าวโพด
เฮ้ย
เออนั่นแหละข้าวโพดอ่ะ
เต็นท์อื่น
มึงกลับไปกับกูได้ไหม
เต็นท์อื่นเต็นท์อื่นถามเต็นท์นะก่อน
ไกลไหม หาเลยลงเขา
พร้อมเคลียร์ดิ
ทำอะไรครับ
เต็นท์อื่น
เป็นอะไร
ขอน้ำตาลเขาหน่อย
ฮะ
นิดนึง
มันติดแน่
ขอน้ำตาลเขาหน่อย
น้ำตาลเหรอ ได้ครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ขอน้ำตาลนะครับว่าเขามีน้ำตาลหรือเปล่า ขอโทษนะครับ มีน้ำตาลไหมครับ ผมขอสักหน่อยหนึ่ง ใช่ ขาดน้ำตาลตอนนี้ไก่เค็มแล้ว <laughs> ใส่ซะเต็มที่ลืมไปไม่มีน้ำตาล ขอบคุณครับ ได้น้ำตาลมาแล้ว มึงเอาถุงมาแบ่งน้ำตาลเร็ว ได้น้ำตาลแล้ว
มึงไปต่อยเข้ามาเหรอ
มึงเอาอะไรเพิ่มไหม
ใช่กูไปขอเข้ามา
ขอเงินสดพวกมึงหน่อยดิ
มาเด้
ได้น้ำตาลแล้วนะ
ใช่น้ำตาลแล้วนะจะเอาอะไรอ่ะ
เราต้องแวะปั๊ม
ยิ้มให้กล้องหน่อยครับ
พร้อมเร็ว
เป็นไงตอนนี้ความรู้สึก ทำอะไรหนาวเริ่มหนาวแล้วเหรอ
หนาว เริ่มแล้ว
ใครไม่อาบน้ำอ่ะ
กูคนแรกเลยกูแสดงจุดยืนด้วย
มึงยังคาชุดเชฟกับป้ายพนักงานยังไม่ออก
กูรัก
แต่เริ่มหนาวแล้วเนอะตอนแรกมาร้อนๆอ้าวๆ
ที่ทำงาน จริงๆถ้ากูไม่มีป้ายชื่อตำแหน่งในการทำงานอ่ะ กูก็แค่คนหน้าโง่ที่นั่งยืนทำงานได้เฉย
โอเคตอนนี้ก็เริ่มจัดจานของเข้าเต็นท์ครับ เดี๋ยวเราดูตอนเช้าจ้า
ไม่หรอไอ้เหี้ย
ภาพเมื่อวาน เก็บขยะไปบ้างแล้วบางส่วน
ภาพกูนึกว่าขี้เหี้ย
มึงตื่นยังวะ
ใครวะ
ดู
ถ่ายให้ปะ
ดูดิ
นั่งตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้เรากำลัง คุยแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอีก2ที่นะอันนี้เก็บอะไรเรียบร้อยเก็บขยะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนี้ถ่ายรูปเสร็จละ ไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไงสิ ลงเรือแล้วจ้า ลงเรือแล้วจ้า เดี๋ยวเราเข้ามาก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราไปนู่นแล้วเราก็ไปนู่นก่อนเราค่อยกลับมา